ทำบุญไปเมื่อไหร่อ่ะ
ทำบุญไปเมื่อวัน วันอาทิตย์เป็นเรื่องแล้วก็วันวันวันจันทร์ทำ
ทำบุญ
จ้ะวันจันทร์ทำบุญค่ะ
โดนไปกี่บาทโดนไปกี่บาททำบุญ
ทำบุญอันใส่ซองพระก็ ซองละร้อยค่ะ
สองละร้อยสี่สี่องค์สี่ร้อย
อาจจะไม่ได้เลี้ยงเพลนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้เลี้ยงค่ะ
นิมนต์พระมาสวด
อ๋อนิมนต์พระมาสวด
สี่จุดเฉย
ค่ะ แล้วก็ทำอะไรล่ะ หาหาผ้าเขาไหมค่ะ หาผ้าเขาให้เจ้าที่เจ้าทางกินไหม
ๆก็คือจัดจัดจัดข้าวอ่ะจัดกระทงให้เจ้าที่เจ้าทางแค่นั้นไม่ได้
จ้ะ ของจุดโอ้ยน่ากลัวจ้ะ
คืออันนี้คือเป็นลูกใช่ไหม
ครับ
คือลูกอ่ะเชื่อว่า ต้องผีมาจุด
ค่ะ
อะไรอันนี้คือผมถามด้วยความไม่รู้นะ แล้วผีมันจะติดไฟเป็นเหรอ
ไม่รู้ค่ะ บาง ยังไงอ่ะ
พญานาคเขาปลดล็อกกัญชามาดูดกัญชาติดไฟเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตานั่งเดี๋ยวผมนั่งดูเดินดูหน่อย
เดินดูก่อน เดินสำรวจดู
แต่ น้าก็เชื่อว่าไม่ใช่คน เชื่อผมไหม มีสองวิธีที่จะไม่เกิดไฟไหม้ สองวิธี หนึ่ง ติดกล้องวงจรปิดสองเอาคุณตาเนี่ยออกจากบ้านหลังนี้ ไฟจะไม่ไหม้
ทำทำไมถึงให้เอาตาออก ไปอยู่ที่อื่นคะ
อ่ะก็จะได้จะได้คำตอบได้ไง
เรื่องอื่นๆที่เขาบอกว่าบ้านอาจจะโดนของหรือถูกทำของใส่อันนี้เราสัมผัสเห็นได้ไหมครับพี่ปา
ไม่มีเลยผมอะก่อนมาเนี่ยผมก็ภาวนาว่า ขอให้มันเป็นน้ำมือของผีเถอะ อย่าให้เป็นน้ำมือของคน การไฟไหม้ในบ้านเนี่ยจุดเริ่มต้นก็เกิดจากภาคอีสานนะ ตอนนั้นน่าจะเป็นจังหวัด
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด
อ่าภาคอีสานพอภาคอีสานเสร็จปั๊บ ไปพัทลุงใช่ไหม พอพัทลุงเสร็จปั๊บ ไป กำแพงเพชร แต่ละเคส ฝีมือมนุษย์พอเราบอกว่าจะติดกล้องวงจรปิด ไฟเลิกไหม้ ผมไปทะเลาะกับญาติเขาในกำแพงเพชร ผมก็ว่าอ้าว ไอเด็กคนที่ว่า รู้ว่าเวลาไฟจะไหม้เนี่ย มันจะมีเลือดออกทางปาก พี่ติไทยรัฐอ่ะ เป็นคนพิสูจน์ เลือดอ่ะไปเป็นขี้ฟัน มันเอาไม้ขี้ฟันแล้วพี่ติอย่าไปดมเอาเอามาดมเคสนั้นอ่ะแล้วผมไปทะเลาะกับเครือญาติเขาว่าเพราะเขาเชื่อว่า ไม่ใช่เด็ก มันเป็นผี แล้วก็แนะนำให้ติดกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันนั้นนะพอผมกลับเขาก็ด่าผมลับหลังแต่พอแนะนำไปปั๊บทุกอย่างเงียบ ก็เหมือนเคสนี้เหมือนกันผมภาวนาว่าให้มันเป็นผีเถอะผมเพราะผมจะจับผีตัวเนี้ยไปอยู่ในกรุงเทพไอ้จุดที่มันด่ากันทั้งวันทั้งคืนน่ะ ที่ยกมือไม่ไว้วางใจหาจะจะเอาผีไปไปตรงนั้นเลย มันได้เลิกด่ากันทันทีใช่ไหมประเทศชาติมันจะดีขึ้นผมก็ด่าอยู่นั่นแหละ ผมไม่ได้เอ่ยชื่ออย่าเอ่ยชื่อของฟ้องไม่รู้นะคดีผมเยอะแล้ว
แสดงแสดงว่าพี่พี่หมอปลาเชื่อว่าเป็นฝีมือมนุษย์ใช่ไหมคะ
อะไรฮะ
แสดงพี่หมอปลาเชื่อว่าเป็นฝีมือมนุษย์ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เชื่อ มันคือเรื่องจริงอันนี้มันไม่ใช่ความเชื่อเลยแต่มันคือเรื่องจริง
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเป็นใครเราไม่รู้
มันคือเรื่อง
อืมอืมอืม
ผมไม่ได้เจาะจงแต่ว่าสิ่งที่ผมสัมภาษณ์ไปอ่ะมันน่าจะ เป็นตัวไขได้ทุกอย่าง ติดกล้องวงจรปิดถ้าว่ากล้องวงจรปิดเราเอาตาไว้ข้างนอก หรือเอาตาอยู่กับผมกับป้ารัตนาไหม ไปจะไม่ไหม้เลย เอาไหมชวนตาไปเลย เออไฟไม่มาตั้งไว้หลายๆจุดไฟไม่ไหม้ ผมถามว่าถ้าวันนี้พญานาคหรือผีมันเก่งจริงอ่ะมันต้องทำให้เราเห็นต่อหน้าเลยเนี่ยเราคุยเนี่ยลุกเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะผีแน่นอน เข้าใจไหม
แต่แต่พี่หมอปลาเข้ามาก็ไม่ได้สัมผัสถึงอะไร
เห็นมีรูหนูอยู่ ไม่ใช่รูพญานาค
เห็น
มีรูหนูอยู่
เห็นเห็นแต่รูหนูเนาะ
วิญญาณเป็นร้อยตัว
ไม่มีแม่ ผีไม่เห็นผมมันวิ่งมาแล้วแม่ ผีกับพระเร็วๆนะเห็นผมวิ่ง
ทีนี้จะพูดจะพูดยังไงให้คุณแม่แก
เร็ว
ก็นี่อธิบายให้แม่ฟังอ่ะถ้าแม่ยังยังไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
สบายใจคะ
จะทำให้แม่ หนึ่งไม่ได้ทำงานแล้วเสียเวลาแล้ว และเงินทองก็ร่อยหรอ ใครว่าดีก็ทำแบบนั้นตัว
มาแม่มามาหมอปลาไป รอจ้ะ
นะ
ว่า
อ๋อนึกว่าอะไร เข้าใจยังแม่อันนี้คือเป็นห่วง ที่เราให้ให้พ่อไปอยู่กับผม
คิดยังไงแม่
หรือว่าแม่ติดใจอะไรไหม
เข้าใจยังบอ
ยังไม่เชื่ออยู่
ถามหมอก่อน
มัน
แกยังเชื่อว่าผี
เคยเห็นบ่เคยเห็นไฟเนาะ
อืม
ไฟขึ้นแบบนั้นบ่เคยเห็นไฟแม่
เออ แม่ถามมาก่อนนะ
เราหา
ถ้าถ้าเพื่อน
บ่เคยเห็นไฟลุกเป็นจุดเป็นจุดจังซั่นไหมค่ะ
แม่แม่เคยเห็นนั่งอยู่ดีๆแล้วมันลุกขึ้นต่อหน้าไหม
อืม
ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ถ้าถ้าเพื่อนเอากล้องวงจรปิดมาติดนี่แม่โอเคอยู่เนาะ
ยินดีไหม ยินดีเนาะ
อืม
แต่ผมมองว่ากล้องอ่ะมันเสียเงินไงแต่ถ้าเอา
อืม
ลุงคนแก่ไว้ข้างนอกก่อนอ่ะไม่เสียเงิน
จะมี
ลอง
หน่วยงานอะไรที่จะเอากล้องมาให้อยู่เห็นคุยกันอยู่เห็นคุยอยู่นะ
มีไหม
แต่ว่าอบตจะเอามาให้
อ่ะพี่ปาไปคุยในร่มไหม
แม่เอาไปต่อไหน ไป
ไปคุยใน
ว่า